สิบสองล้านสามแสนสิบพันกีบเนาะสองหมื่นเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นเงินกีบกับสิบสองล้านกับสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุขชนเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบม,มาพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ทางบ่าวพามีก็อยู่ที่อ่าบ้านดอนปาลาไหลพี่น้องเอ้ยเมืองอดัดสะพังทองแขวงสวรรค์นนเขตเนาะซึ่งว่ามื้อนี้ก็ทางบ่าวพามีกั มาสั่งไม้พี่น้องเอ๋ยมากับเสาลำพอนและกับเสานวลคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะมาสั่งไม้สร้างบ้านสร้างเฮือนให้น้องอ้อเพิ่นพี่น้องเอ๋ยบู้ว่าจะเบิดงบเท่าไรเนาะพี่น้องป่ะพี่น้องเดียวเข้ามาทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋สบายดีเจ้าโดยเจ้าของหานเนาะสบายดีเสาลำพอนโดยสบายดโยตอนนี้เพิ่นก็คือซุมเฮาก็ได้อันนั้นแหละพี่น้องเนาะ ไล่เบิ่งไม้เบิ่งยังแล้วเนาะจังายคลิปพี่น้องเอ้ยอ่าดยงาโยทงสร้างเพิ่นว่าจังได๋เนเอานําเพิ่นนีเลยบ่อ้มาเบิ่งไม้เพิ่นโดยน่เอานี่เลยโดยบ่ามันใกล้่แม่นๆส่งสะดวกสบายยนั่นแหละขออนุญาตเบิ่งบินเด้อเนาะทงสร้างเพิ่นเนาะอ่า 12ล้าน310,000กีบเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยแลไม้ทั้งหมดทั้งมวลไม้4ขุด8อันนี้โอถือว่าเบิดลายเติบเนาะโดยอ่ะโดยอันนี้คือมีแต่อุปกรณ์ก็คือไม้เนาะโดยไม้มุงหลังคาก็ยังบ่ได้ยังบ่ได้รวมทางอลูซิงแล้วก็กับสระอโดยยังบ่บ่ทันรวมพี่น้องเอ้ย กะสีได้าเงินให้ทั้ง่นเลยเนาะเพราะว่าเครื่ออุปกรณ์ก็ให้ทางสร้าง่นรบกวนทาง้าง่นน่นและพี่น้องไงให้นบนโดยโดยเป็นไม่แข็งหานาสิพาเจ็ดเมตรมันถือยูแปเซนเซนหนึ่งชี้ชี้เซนกิบรวยข้ที่สงแข็งหานาชิพายาวเก้าเมตรจำนวนหาเซนเซนหนึ่งหาเซนหาสิบฟันกบรวยอที่สาม าสิบช่องแข้งหานาสิยาวหเมตรแปดโตตหน่งหนึ่งแสนแปดบพันกีบด้วยตัวที่สี่แข้งหานาสิ่องยาวหเมตรจำนวนสิบสี่โตัตนึ่งสองแสนสบพันกีบด้วยนดกทิศาไม่แขงชี้นาแยาวชีเมตรจำนวนสามสิบหกเซนเนหนึงหาสิบันกีบ จะรวมบมดเป็นเงินเลยสิบสลางสามแสนสิบพันกิโดยเระมานีบะโดย่เสจมาดวันทง่ด้วยไดยไดอาสิลบวันทั้งไ่ให้ไปส่งให้เลยมื่อนี้ท่านโบท่านอยโอ้ท่านโยเนาะโดยโดยกกปนใเนาะโดยจับกล้องีเลยเดี๋ยวกะอาสีเอาเงินให้ทางศาลคนยเนาะพี่น้อง สองลาา้านสามแสนสิบ หนึ่งสิบสองล้านส<ม>ามแสนสิบพันสว่าวตีเป็นเงินบาทใน,น,นตัวใดเนาะต้องคูณต้องหารเลยโอ้โดยต้องเอาบวกลบคูณหาร<ม>อีกเท่าหนึ่งเพราะว่าเล็กเงินแต่ละมือมันกะบวเท่ากันนะโดยกะทั้งมดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะเอาลาเบิ่งกะเงินสิบสองล้านสามแสนกับสิบพันกีบกะจำนวนเป็นเงินบาทกะสองหมื่นเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นเงินกีบกะบสิบสองล้านสามแสนกับสิบพันกีบเนาะเออพร เอากระจายเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยาโทวงกบเพิ่นเท่าไรนี่ฮะไอตัวโบงโบงหันแลเป็นแปดพันบาทแปดพันบาทเลยพี่น้องเอ้ยเนาะวงกบใหญ่ตัวนี้น่ะจะหมื่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยชื่อว่าวงใหญ่เนาะคือว่ากาหันค่าพี่น้องเนาะใครไม่กาไก่กับบ้านน้องอ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยหนาทางเลยเนาะ คือว่าจ่ายไปแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งหมดทั้งมวลกับสองหมื่นเอสเนาะเลอว่าสิบสองล้านสามแสนกับสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเฉพาะค่าไม้ลังคาเนาะพี่น้องเนาะยังบทันรวมอาไม้โซล่อละอะไรกับอลูซิงพี่น้องเอ้ยก็ยังไรแนวอยู่เดี๋ยวสิถ่าให้เพิ่นเอาขึ้นรถแล้วก็ไปส่งให้พี่น้องเอ้ยวันนี้จะโค้งหันเพิ่นกัลุยเองเลยบ่ลุยเองเลยแล้วลุยกับสางลุยกับสางเนาะ สเสียงปักเลยคือภาษาคุณแม่ช่งามเนาะใหม่เหือเนานะใหม่ลอยเลยใหม่ลอยเลยสวรรค์กุจจจน เนี่คืองามเนาๆนี่มี่ไเดอรว่าเดอของสั่งตัวนีอาลดีเนาะเสรลลีกับไดครายเคี่องแล้วเนาะ เป็นก you know, right. oh ็ได้ของขวัญก้อนง่ายเด้อเนาะแม่นมื้นี้เป็นเชียวพี่น้องเอ้ยโดยอันนี้โตละอ่า400กว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะไม้หรือว่า2 40,000เนาะ240,000อยู่ดีน่ะบ่พอดอก14โต400บาทนตาใหม่อาสิก่อนคือพวกเขามัคือม เพราะว่าใกล้ทางเดอ้อพี่น้องเอ้เสียงรบกวนกะต้องขอโทษขออภัยเนะาะจังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าพามีหนะ่อยเด้อพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้เหมือนกับกำลังเอาไม้ขึ้นรถเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวไปพบไปพ่อกันอยู่ที่เฮือนซานของน้องอ้ออีกที่ผมแม่พี่น้องเอ๋ยเพื่อนกำลังเอาไปเที่ยวหนึ่งกอดพี่น้องเอ๋ยเนาะไปพี่น้องตอนนี้เพื่อนก็มาส่งใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแม่พี่น้องเอ๋ยแต่กะยังมาโบเบิร์ดดอกพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าเพื่อนยังบ่มีผูนมาซอยเดี๋ยวจักหน่อยเพื่อนเอามาพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าซุ้มเฮากะจ่ายเงินเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยสิบสองล้านสามแสนกับสิบพันกีบเนาะหรือว่าสองหมื่นเอ็ดพี่น้องเอ๋ย เอามายังบ่ครบน้อยสร้างเนาะโดยๆทางเอามาสุดนึงโดยไม้นี่งามอีหลีน้อยสางเนาะโดยงามและไม้ร้อยักีโดยเป็นไม้ยางยาวนี่ให้จักเมนี่นะอ5/12โดย6เมเน่พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวจักนอยเพิ่นก็เอามาให้ตลังเนาะยๆเพิ่นับกินข้าวโดยๆ่านเพิ่นกินข้าวกินน้แล้วมื้อใดนี่ลุยนี่าง มึงกะเบิ่งชีวะกะพ้นนี่น้อยนึงเพราะว่าเฮาขึ้นหลังคาเหมือนกัแม่แม่มันอยากมื่นในแน่เนาะเพราะว่าช่วงฝนโดยโดยอ่ะมีแต่แบบนั้นแหละน้องสั่งเนาะโดยมื้อนี้ก็มาสั่งไม่ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยนผาดเม็ดแม่หนึงก็สิขึ้นเลยแล้วะอ่ะโดยโดยโดยลังคานี่ให้มันได้หลังคาเฮาสิเฮ็ดแหวกสบายโดยแม่นเน่่ยอื่นเนาะแม่นอ่ะเดี๋ยวจังได๋ก็ขอโต๊ะกับก็ูด้สั่งเด้อเนาะสบายดีเจ้าโดย อะเดี๋ยวสิไปหาทางน้องอ้อผุดก่อนพี่น้องเลยเที่ยวเปียกเนาะ, <Okay. S 1> ะเห็ดยังเด้กินกับลูก,กุ้งก,กัวอยู่เนาะสบายดีเด้อน้องอ้อแล้วก็แม่เพื่อนเนะาะโอ้ยโอ้ยังนี่น้องไม้บอกเมนน้องไม้ต้มเลยทีห่อมสมโอ้เห็ดสมน้องไม้พี่นอ้องเลยเห็ด <laughs> สมน้องไม้ใส่อ่าผักเทียมบอก <laughs> ปัเ,เ,ปเปนนโดย <laughs> โดยและมาเมื่อนี่กับ่อคลิปเกนะ่าเนอะเนาะคือมาสั่งไม้ให้เจ้าฮะละมากับสาวลำพอนกับสาวนวลเพิ่นเอลยเอ้ยไม้จังหน่อยเพิ่นก็มาให้อีกนะเนาะทั้งมดทั้งมวลกะสิบสองล้านสามแสนสิบพันกีบหรือว่าสองหมื่นเอ็ดเลยเอ้ยเนาะอ่าแนวได้ความหูซึกีใจแล้วน้องอ้อดิฉันน้องอ้อ ส <Keep S 3> <There you S 2> ีได้เฮือนได้ซานใหม่แล้วน้องอ้อกับเอื้อยเพิ่นวันนี้เนาะโดยดีใจตื่นเต้นบอเห็นยังกับบุตรตื่นเต้นด้วยนะนวลยดีใจโดยกันว่าบุมีพามีกับซาลมพจ้านวลมาสะพานบุญให้เลโอ้ยบุคคลบุญนี้ในใจยากดีใจไลยโดยนั่นแหละกะนั่นแหละเพิ่นว่าเนาะแข่งเฮือแข่งแพ้แข่งได้เพิ่นว่าเอื่อยเนาะ แข่งวัฒนาแข่งโบได้แล้วแม่โดยโดยอ่ะสุดท้ายนี่เขาก็อยากให้เอื้อยเนาะยกมือขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เลยกระทั่งแม่เพื่อนคือเก่าเด้อเนาะโดยถูกขอบบุญขอบคุณเด้อพระอาจารย์คอยเก็บังไรค่ะยังมีให้ภาพแข็งๆคอยเพื่อนน้ำมันควันยืน ผมรวมโพมใส่น้ำลูกน้ำล่างสาธุค่ะโดยอ่ะฝากให้อีหละขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์และก็แม่เพิ่์ดเด้อน,น้องหล่าเอ้เนาะอ่ะขอขอบใจค่ะอาจารย์ที่ซื้อไม้ให้น้องอ,อ้อโดยขอให้สุขภาพเพคนเข้มแข,ข็งขอให้เพคนเป็นพโพมใส่ให้ลูกหลานตลอดไปสาธุโดยเดี๋ยวมีโอกาสมือหน้ามือในกับสีขาวมาอัปเดตบึงเด้อ กะมีแต่ว่้ทว่ไอ้เพื่นมาเนาะกัอยากให้เพื่นเหิดน้ำสร้างเพื่อนอะไรเนาะเพราะว่ามันกะจังได้สอยๆกันเนาะได้เอยเพราะว่าสุปข้าวซีมาทุกมือกับมันใกล้แน่จากสวรรค์มาดงเห็นเมืองอัศพังทองมันกะบใกล้ะนะเดี๋ยวอาจจรยได้กัสีคอตกลับกันเอยเด้อเนาะสบายดีด้อละเด้อโดยโอเคผมไพี่น้องเอ้บ่าวพามีมาเหมือนนี้เนาะกัมาสั่งไม้ไห้ทางอ่าแม่น้องอ้อเพื่อนพี่น้องเอ้ทั้งหมดทั้งงวนก็คือ 12ล้านสามแสนสิบพันกิปพี่น้องเอ๋ยเนาะหรือ่าตีเป็นเงินบาทกะ21,000่พ 21, พี่น้องเอ๋ยโดย,โดยสอง0มื่นเอสะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะมาส้างเฮือนสัางซานไห้น้องอ้อเพื่อนพี่น้องเอ๋ยที่บ้านดอนปลาไหลเมืองอาะพังทองแวงวอควสวรรคเนะก่อนอื่นนี่ทางบาวพาพมีกับ้รงขอกับขอบุญขอบคุณ ทางพระอาจารย์หลายๆเด้อขอให้พออยู่ดีมีแห้งความเจ็บป่ให้ได้ความไข่บ่ให้มีปรัถนาสิ่งใดก็ขอให้พอสมคำมุงมาดปรัถนาด้วยพอเด้อขอให้เป็นห่มโพห่มไสให้ลูกให้หลานไปดนๆเนาะขอให้พอเจริญในศินลธรรมตลอดไปเด้อพร้อมทั้งเมเนาะโดยอาจึงได้คลิปนี้ผอแมมพี่น้องบาพามัมีขอตลาไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี